大家好สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะ กลับมาพบกับความรู้ดีๆ ด้านภาษาจีนกลางที่เพจเพจนี้ค่ะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เราชื่อนะคะจะมาสอน เจ็ด คำชมค่ะ ที่คุณสามารถเอาไปชมเพื่อนๆได้เลยนะคะ มาดูกันที่คำแรกเลยนะคะ คือคำว่า真厉害真厉害อ่าคำนี้นะคะคำว่าลี่ให้คำเดียว ทุกทีเนี่ยเราจะรู้สึกว่าคำนี้มันแปลว่าร้ายกาจหรือว่ารุนแรงนั่นเองนะคะ แต่ในที่นี้ที่เราเอาไว้ชมนะคะอ่ามันก็จะแปลว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เอาไว้ชมคนค่ะ你真厉害你真厉害คุณยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ค่ะคำที่สองนะคะ คือคำว่า太棒了太棒了อ่าคำนี้นะคะก็จะแปลว่าเยี่ยมสุดๆอ่าเราสามารถเอาไว้ชมคนได้เลยนะคะ และคำที่สามนะคะ ที่เราซื้อนำมาฝากในวันนี้คือคำว่า太神了太神了อ่าเฉินก็คือแบบเทพนะคะนั่นเอง ดังนั้นคำนี้นะคะก็คือการที่เราเอาไว้ชมคนค่ะ ประมาณว่าแบบเทพมากอ่ายอดเยี่ยมมากๆนั่นเองค่ะ你太神了อืมแบบนี้นั่นเองนะคะค่ะคำถัดมานะคะคำที่สี่แล้วค่ะอืม真了不起真了不起อ่าคำนี้นะคะก็จะแปลว่า มหัศจรรย์เหลือเชื่อนั่นเองนะคะอ่าเราก็สามารถชมเพื่อนเรานะคะว่า你真了不起你真了不起เอ้ยเธอนี่สุดยอดมากๆเลยอืมแบบนี้นะคะ หรือคำถัดมาคำที่ห้านั่นเองนะคะ คือคำว่า超赞超赞อ่าคำนี้นะคะก็จะแปลว่าโอ้ยสุดยอดเลยเออเพื่อนของเราสุดยอดนะคะค่ะ และคำถัดมาค่ะอืมคือคำว่า คู่ คู่คำนี้นะคะก็คือทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษคือคำว่า cool อ่านั่นเองนะคะก็จะแปลว่าเท่ดีเลิศอะไรประมาณนี้เลยนะคะ และคำสุดท้ายค่ะคือคำว่า นิ้ว นิ้วปกติคำนี้ก็คือเหมือนเป็นวัวใช่ไหมคะอ่าแต่เราสามารถนำมาใช้ชมเพื่อนๆได้เช่นเดียวกันค่ะคำว่านิ้วก็แปลว่าเจ๋งเยี่ยมมากเลยนะคะ นี่คือเหล่าคำชมทั้งหลายนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ที่จะเอาไว้ชมผู้อื่นค่ะค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ เพื่อแบ่งปันความรู้ดีแบบนี้ออกไปให้กับผู้อื่นค่ะค่ะ แล้วกลับมาติดตามความรู้ดีที่เพจเพจนี้ได้ในคราวหน้านะคะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะสำหรับวันนี้ลากันก่อนค่ะทุกคน ใจเจียนค่ะ สวัสดีค่ะ